ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่ชุแชนแนลจ้า วันนี้แม่ชุเอาวิธีการทำข้าวไข่ข้นลาวาแฮม มาฝากทุกๆคนค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ ทาน้ำมันพืชหรือเนยนะคะ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เพื่อจะทำให้มันเป็นไข่ลาวานะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะคะ แล้วก็ตีคนให้เข้ากันเพื่อจะทำไข่ข้นค่ะ เทไข่ข้นลงไปแบบนี้นะคะ เทไข่ที่ตอกไว้แล้วก็ใส่แฮมค่ะ หลังจากที่เทไข่นะคะ ก็จับเวลาดูได้เลยค่ะ อันนี้เป็น เอ่อ ไม่ได้ตัดต่อค่ะ หลังจากที่เทไข่ลงไปเนี่ย เราไม่ได้ตัดต่อนะคะ สามารถจับเวลาดูได้ว่าใช้เวลากี่นาทีนะคะ เราจะให้ไข่แดงนะคะ ไข่แดงที่เป็นไข่ดาวนี่นะคะ ยังเยิ้มๆอยู่นะคะ เป็นไข่ลาวา เราก็จะคนขอบกระทะเพื่อไม่ให้ไข่ติดกระทะนะคะ เขย่าเขย่ากระทะก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราชอบข้นขนาดไหนนะคะ เราก็เอาออกได้ตามใจเราเลยนะคะ นี่จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย อันนี้แม่ขอสุก สุกกว่านี้นิดนึงนะคะ ขอไข่แดงเป็นสุกๆกว่านี้นิดนึงนะคะ อ่า นี่นะคะ เท่านี้แล้ว ก็ตักข้าวนะคะ เตรียมแล้วก็เทใส่กล่องค่ะ ปิดฝาเลย อันนี้คือแม่ขอถ่ายคลิปที่เซเว่นนะคะ พนักงานที่เซเว่นทำก็จะมีช้อนส้อมให้ มีซอส มีมายองเนส เอ่อ มีซอสแม็กกี้ มีซอสพริก แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ มายองเนสไม่มี แถมให้ค่ะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ เซเว่นที่แม่ไปซื้อนะคะ ก็เป็นเซเว่นสาขาตรงข้ามกับโรงแรมเพชรรัตน์นะคะ รหัสเซเว่นหนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดห้าค่ะ นะคะ ก็จะให้ซอสแม็กกี้มาแถมให้นะคะ แม่ก็ใส่ แล้วก็ซอสพริกค่ะ ส่วนซอสมะเขือเทศแม่ไม่ใส่นะคะ นี่นะคะ น่ากินมากค่ะ สำหรับเมนูด่วนๆนะคะ สี่สิบเก้า บาททำสดใหม่ก็ถือว่าโอเคค่ะ อิ่มพอดีค่ะ ปริมาณก็พอดีค่ะ ไม่มากไม่น้อยค่ะ นี่
นะคะ
อันนี้แม่หิวมากค่ะ มาชิมให้ดู หลังจากที่นั่งรอรับลูกนะคะ นั่งรอรับลูกไปเรียน
รสชาติเหมือนกินไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ดาว อืมกินร้อนๆก็จะเหมือนกินไข่ดาว กับไข่ตุ๋นรวมกันค่ะ นี่สี่สิบเก้าบาทก็ถือว่า อิ่มค่ะ ถ้าใครแบบว่า ประยุกต์นะคะ ไข่ข้น เปลี่ยนจากแฮมเป็นกะเพราคะน้าหมูกรอบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็จะอร่อย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ